อีกหนึ่งความสำเร็จครับของตลาดอารยะเบื้องหลังที่เห็นการทำนำอาหารที่อร่อยอร่อย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นศิษย์เก่าคนหนึ่งก็เป็นศิษย์เก่าที่ได้มีจิตอาสาที่อยากจะทำสิ่งที่อร่อยที่สุดสู่ตลาดอารยะ วันนี้เรามาอยู่กับน้องฝ้ายครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของชาวอโศกนั่นแหละครับ วันนี้เขาจะมีเคล็ดลับอะไรทำเพื่อให้ตลาดมีสีสันขึ้นตามกันไปดูนะครับ มาเลย เห็นไหมฮะวันนี้นี่นอกจากเราจะเห็นเจริญธรรมสำนึกดีสงกรานต์ไทยครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เป็นยังไงฮะ มีรอยยิ้มมาทีเดียวเลยอะ
ค่ะ
ศิษย์เก่านี่อยู่กี่ปีแล้วอะศิษย์เก่าเราเนี่ย
หนูน่าจะเป็นรุ่นแรกของโรงเรียนสัมมาสิกขาศีรษะอโศกค่ะ
ว้าวนั่นก็ต้องปาไปยี่สิบสิถ้าเป็นศิษย์แรกๆอะ
เอ่อ เข้าเรียนตั้งแต่อายุเจ็ดขวบค่ะ
ปีนี้ก็
ปีนี้สามสิบสามค่ะ
อุ้ยไม่ตักไม่ต้องบอกกันได้นะ <laughs> ยังสดใสอยู่ นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่หม้อใหญ่มาก อันนี้เป็นสูตรของ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือจริงๆสูตรก็เป็นการปรับปรับทำมาเรื่อยๆค่ะ
อ่าอ่า
ไม่ได้บอกว่าเป็นสูตรจากใครที่ไหน เราก็เรียนรู้ด้วยเรา
ช่วยกันเรียนรู้
ช่วยกันค่ะหลายๆคนก็หลายๆคนแนะนำมาเพื่อนๆแนะนำมาผู้ใหญ่คนไหนเดินผ่านไปผ่านมาก็แนะนำเราค่อยๆปรับสูตรแล้วก็เรียนรู้จากทุกๆคนค่ะ
อ๋อ และน้องฝ้ายเองมาจากพุทธสถานของศรีสะเกษ
ใช่ค่ะศีรษะอโศกค่ะ
ครับแล้วก็มีพี่น้องที่เป็นญาติธรรมจากหลายๆพุทธสถานมาด้วยไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะเม
มีที่ไหนมาบ้าง
เน้นๆก็จะเป็นศิษย์เก่าค่ะจากทุกๆสถาบันของชาวอโศกเลยไม่ได้ไม่ได้ติดว่าจากที่ไหน
ครับ
เพราะว่าส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำสมุนไพรหรือก๋วยจั๊บเนี่ยมันเป็นงานของศิษย์เก่าชาวอโศกเราทั้งหมดค่ะ
เมื่อไหร่พ่อครูได้มีกิจกรรมใหญ่ๆ ก็จะมาแบ่งปันหัวใจแห่งการเสียสละมาเพิ่มจิตวิญญาณให้สูงขึ้น
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ฝ้ายได้เตรียมอะไรหม้อใหญ่มากเลยครับ
หม้อนี้เป็นน้ำซุปก๋วยจั๊บค่ะหม้อนี้สองสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรนะคะวันแรกเนี่ยแจกไปทั้งหมดสี่หม้อนี้สี่หม้อก็เท่ากับแปดร้อยลิตร
ว้าว อ่า ผมอยากให้กล้องมาแพนตรงนี้ครับว่ามันเป็นสูตรที่หอมมากต้องบอกว่าหอมมากๆนี่คือหนึ่งหม้อต่อ
ใช่ค่ะ หนึ่งหม้อต่อสองร้อยลิตรค่ะ
สองร้อยลิตร
เป็นหม้อสองร้อยลิตร คือจริงๆแล้ว อันนี้ขออนุญาต
อ่าอ่า
อันนี้คือที่เตรียมมาไว้สำหรับใส่เขาเรียกว่าอะไรคะใส่เครื่องเทศนะคะ
โอ้อย่างนี้เหรอผมอยากทำบ้างอ่ะ
แต่พอ แต่พอมาแล้วมันมันไม่พอค่ะ มันรีบมากก็เลยได้ใส่ทุกอย่างลงไปต้มเครื่องเทศให้หอมออกมาแล้วเราถึงจะกรองเอาน้ำซุปไปต้มกับหอมใหญ่แล้วก็กระเทียมอีกทีหนึ่ง
<laughs> โอ้ นี่ใช้ประสบการณ์ของครอบครัวแม่ครัวเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่แล้วก็
นี่บอกว่า อืม
ยินดียินดีทุกคนเลยนะคะถ้าไหนที่มาชิมแล้วรู้สึกว่ามีเคล็ดลับอยากจะแนะนำตรงไหน
อ่า
ก็ยินดีต้อนรับแล้วก็ทางเราก็อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่มาช่วยในเรื่องของตลาดอาหารค่ะอยากจะมาช่วยแบ่งเบาทีมผู้ใหญ่จากชาวอโศกที่มาเป็นจิตอาสาเนี่ยก็คือทำกันมานานแล้ว
ครับ
เราคิดว่าเราพอจะทำอะไรได้บ้างช่วยเหลือได้บ้างก็อยากจะมาฝึกแล้วก็มาช่วยทำตรงนี้ค่ะ
ว้าว นี่คือเป็นก๋วยจั๊บที่ออกสู่ตลาดตั้งแต่วันที่สิบสาม
ก๋วยจั๊บค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า
สี่ร้ ร้อยห้าสิบกิโลค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบ กิโล
ใช่ค่ะ
ทำยังไงให้หัวใจเบิกบานของน้องฝ้าย แล้วก็ญาติธรรมเราทุกคนที่เกี่ยวข้องนี้ที่มา
คือตัวฝ้ายเองเนี่ยฝ้ายก็ไม่ได้เป็นคนเก่งนะคะฝ้ายถ้าไม่สามารถทำทุกอย่างได้ทั้งหมด แต่ฝ้ายมองว่าฝ้ายเป็นคนหนึ่งที่ฝ้ายประสานงาน
เออ เออ
ได้ฝ้ายจะเป็นคนที่ดึงน้องๆเนี่ยศิษย์เก่าจากทุกๆสถาบันมาบางคนมาไม่รู้จะไปช่วยตรงไหน เราก็จะเรียกน้องทุกคนเนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้
มาเลยมาระดมมาระดมกัน
มาเลยมาเลยมารวมกันตรงนี้ใครอยากจะเป็นจิตอาสามาช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย
ฮะ
โดยเราก็จะบอกว่าที่นี่คือฐานงานของศิษย์เก่า
ครับ
ใครอยากมาให้มาช่วยกันเลยค่ะ เป็นการรวมกำลังศิษย์เก่าตรงนี้
ครับท้ายสุดฮะอยากให้ฝ้ายเองได้บอกกับพี่น้องประชาชนได้ส่งกำลังใจได้ส่งถึงความเหน็ดเหนื่อยที่เรามีอยู่อยากจะบอกอยากอะไรก็ได้ในวันนี้เป็นวันที่อิสระที่สุดเป็นตัวแทนพี่น้องชาวอโศกเรา
ก็ จริงๆแล้ววันนี้นะคะมันคือวันปีใหม่ของชาวไทยทุกคนแต่ในอีกอย่างหนึ่งปีใหม่เนี่ยเราได้มาร่วมทำบุญ
อืม
การทำบุญของฝ้ายเนี่ยฝ้ายมองว่าการที่เราทำอาหารแจกเนี่ยมันใช้งบเล็กๆน้อยๆแต่เราแจกให้คนกินได้แบบหลายๆพันคน
เห็นรอยยิ้มเห็นรอยยิ้มนะ
มันเป็น ใช่มันเห็นรอยยิ้มของคนได้แจกอาหารมังสวิรัติมันเป็นบุญใหญ่ที่เราได้ส่งต่อค่ะ
ครับ
โดยที่เราไม่ได้โดยเฉพาะได้เรามาร่วมบุญใหญ่กับหลวงปู่สมณโพธิรักษ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่หาไม่ได้
ไม่มีอีกแล้วนะ
ดังนั้นมันแค่สามวันเนี่ยมันเร็วมาก ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะศิษย์เก่าทุกท่านหรือว่าญาติธรรมทุกท่านถ้าอยากจะเข้ามาร่วมบุญตรงนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่าน ไม่รู้จะไปประสานงาน ไม่รู้จะเข้าช่วยตรงไหนฝ้ายตะวันฟ้านะคะ อยู่ตรงนี้ยินดีต้อนรับช่วยทุกท่านประสานงานช่วยหางานให้มีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มแน่นอนค่ะ
ครับสำนึกดีครับเห็นรอยยิ้มแล้วประทับใจครับความเหน็ดเหนื่อยสามวันนั้นน้องฝ้ายกับทีมของชาวอโศกนั้นบอกว่าไม่เคยเหน็ดเหนื่อยขอให้พ่อครูของเรานั้นอยู่กับพวกเราเป็นร้อยร้อยปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้พ่อครูนั้นได้ปลุกจิตวิญญาณของพวกเราให้เกิดขึ้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้มีความสุขมากเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าเราจะไปอยู่หลังครัวของพ่อพ่อให้แม่ให้อย่างไรบ้างนะครับ
ขอบคุณค่ะ